มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 โอ้ยช้างป่า ตัวสุดท้ายดูตัวสุดท้ายน่ะ
โอ้ยมันโมเมน มันโมเมนหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ยนะ สร้างเป็นเจ้าเนี่ยนะ ไปไปไป ไปแล้วไปเด้อไปเด้อ
ข้างหน้าครับ
เมียครับมีคนไปดักให้อยู่
มีคนเนี่ย มีคนเนี่ยจะบอก ถึงคนไทยอีกแล้ว ดันก้นไปเลยนี่ บอกเขาทางหน้าอะไรไปรัด
ไปรัดทางรถยัดรถนั่นแหละ ถ้าเราก้นรถครับบ่ต้องไปหยังมันบ่มีหยัง เอามันได้ไปนะฮะ มันเราหูเถอะ
โอ้หลายตัวอยู่เลยฮะ
โอ้ย
ช้างป่าภูวัว โอ้หลายตัวอยู่เลย โอ้ดอนน้อยๆนี่ลบได้เสือเนาะ นี่ครับพี่น้องข้างหน้าครับ ไปจึ้งท่านวะ โอ้งานใหญ่ มีคนเนี่ยฮะข้างหน้าฮะ มีคนเนี่ยฮะ เห็นคนเนี่ยฮะจะบอก ไปแล้วไปแล้ว ออกเก่าออกป่ามัน โอ้สั่น